สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในรายการ Exclusive Health Talk นะคะ และวันนี้ค่ะหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในรายการก็น่าสนใจไม่แพ้กับในตอนที่แล้วนะคะ เพราะว่าในตอนที่แล้วในทางรายการได้นำเรื่องของโรคฝีดาษวานรมาพูดคุยกันในรายการนะคะค่ะ และวันนี้ทางรายการก็จะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักในประเด็นเรื่องของการตรวจทางห้องปฏิบัติการของโรคฝีดาษวานรนั่นเองนะคะ วันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากคุณจิรพันธ์บุญยฤทธิ์นะคะ นักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการค่ะ จากสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ห้องตรวจปฏิบัติการสาธารณสุขนะคะ ของหน่วยงานนี้หลักๆแล้วมีบทบาทภารกิจอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะ ห้องปฏิบัติการสาธารณสุขสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองนะคะ มีภารกิจในการเฝ้าระวังโรคนะคะ ป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพเขตเมืองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสนับสนุนเครือข่ายนะคะในการวิจัยแล้วก็พัฒนานวัตกรรมค่ะ
อืมค่ะ โดยวัตถุประสงค์ของอ่าการตรวจของห้องปฏิบัติการนี้นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเชื้อโรคประเภทไหนคะ
อ่าก็จะเป็นเชื้อโรคอ่าโรคส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคระบาดอะค่ะคืออย่างเช่นโรค
เป็นโรคระบาด
monkeypox เนี่ยก็ถือว่าเป็นโรคระบาดโรคหนึ่งเหมือนกัน
โรค monkeypox โรค
อ่า monkeypox ก็คือฝีดาษวานรที่เรากำลังกล่าวถึงอยู่ตอนนี้
ฝี ที่เราที่เราได้พูดคุยกันในตอนที่แล้วนะคะ เรา
ใช่
นำเรื่องของโรคฝีดาษวานรมาพูดคุยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย การตรวจก็คือมีการนำเชื้อหรือประชาชนที่สงสัยเนี่ยเข้ามาตรวจที่ห้องปฏิบัติการนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีประชาชนที่เข้าข่ายต้องสงสัยค่ะ สามารถ walk in เข้ามาได้นะคะก็ทางเราก็จะมีการประเมินอาการก่อนเบื้องต้น
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็จะมีการเก็บตัวอย่าง
ค่ะ
แล้วก็จะส่งมาตรวจที่ห้องแลบของเราเนี่ยเองค่ะ หรือว่าอีกอีกทางหนึ่งก็คือเราทำงานร่วมกับหน่วยงานเครือข่ายเนาะ
อืม
เราก็จะทำงานร่วมกับกลุ่มเฝ้าระวัง
ค่ะ
ซึ่งกลุ่มเฝ้าระวังเนี่ยเขาก็จะเป็นคนไปรับเคสมาค่ะ
อ่าค่ะ แล้วก็ความมั่นใจนะคะ หรือว่ามาตรฐานของการตรวจเนี่ยเรามั่นใจได้น้อยบ้างน้อยอย่างไรบ้างคะ
อ๋อไม่มั่นใจได้ค่ะ เพราะห้องปฏิบัติการของเรานะคะ ได้รับรับรองมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ หนึ่งห้าหนึ่งแปดเก้า
ค่ะ
ค่ะ มาตรฐานความปลอดภัยห้องปฏิบัติการ หนึ่งห้าหนึ่งเก้าศูนย์ ค่ะ มาตรฐานงานเทคนิคการแพทย์ค่ะ แล้วก็เราได้รับการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ให้ตรวจโรคฝีดาษวานรด้วยค่ะ
อ่าค่ะอ่าที่ผ่านมานี้มีมีการพบเชื้อได้มากน้อยอย่างไรบ้างคะมีการนำมาตรวจ
ค่ะ ก็เคสล่าสุดเนี่ยเป็นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเลยค่ะ
ค่ะอ๋อ
ก็ มีผู้บริการค่ะ walk in เข้ามาค่ะ เราก็ตรวจไปค่ะ
อ่าค่ะทีนี้เรื่องของการพัฒนาในอนาคตทางห้องปฏิบัติการเนี่ยมีการพัฒนาอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะห้องปฏิบัติการเรานะคะ คือ สามารถตรวจ หาเชื้อไวรัสมังกี้พ็อกหรือว่าโรคฝีดาษวานรเนี่ยได้ นอกจากนี้เรายังตรวจโรคอุบัติใหม่ต่างๆได้นะคะ ก็คือ ตามที่เราได้รับการรับรองมาตรฐานสากลเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในอนาคตนะคะ เราก็จะขยายการตรวจเพื่อรองรับ การระบาดของโรคในเขตเมืองค่ะ
อ่าค่ะวิธีการขั้นตอนในการที่ประชาชนจะเข้ามารับบริการก็คือคนนั้นจะต้องมีอาการต้องสงสัยก่อนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าผู้ป่วยมีอาการต้องสงสัยค่ะ สามารถ walk in เข้ามาได้เลย เราเราจะมีคลินิกให้บริการตรวจอยู่ค่ะ
ก็คือในส่วนของอ่าที่สถาบัน
ใช่ค่ะ ที่สถาบันของเรา
และ ค่ะถ้าไม่ก็คือมีการส่งเชื้อนำมาตรวจที่ห้องปฏิบัติการแห่งนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าค่ะทีนี้อยากจะฝากไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านอย่างไรบ้างคะ
ก็สำหรับ ช่วงนี้นะคะ ก็มีการระบาดของโรคฝีดาษวานรเนาะ ก็ถ้าผู้ป่วยท่านใดที่
ค่ะ
รู้ว่าตัวเองมีเกณฑ์ต้องสงสัย หรือว่ารู้ว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวัง
อืม
แล้วก็มีอาการเข้าเข้าเกณฑ์เนี่ย สามารถ walk in เข้ามาตรวจได้เลยนะคะ
อ่าค่ะก็คือประชาชนทั่วไปก็จะต้องระมัดระวังตัวเองกันด้วยนะคะแต่ถ้าหากว่าท่านสงสัยว่าจะป่วยเป็นโรคหรือไม่ก็สามารถที่จะมาขอรับบริการที่ทางสถาบันได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ซึ่งทางเราจะมีการคัดกรองก่อนในเบื้องต้นค่ะว่าเข้าเกณฑ์การตรวจหรือเปล่าค่ะ
อ่าค่ะก็มั่นใจเรื่องของอ่ามาตรฐานและก็ความปลอดภัยได้แน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะวันนี้ทางรายการนะคะก็ต้องขอขอบคุณสำหรับท่านวิทยากรของเรานะคะ คุณจิรพันธ์บุญยฤทธิ์นักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการค่ะจากสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะคะในตอนหน้าเราก็จะนำเรื่องราวดีๆมาพูดคุยกันอีกเช่นเคยนะคะต้องติดตามรับชมค่ะวันนี้ขอขอบคุณลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ